ขอเชิญรับฟังรายการ คุยสบายสไตล์ผู้ว่านนท์รับฟังข่าวสารพัฒนาจังหวัด นโยบายจังหวัด กิจกรรมโครงการในพื้นที่ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และนนทบุรีทีม ผ่านทางสถานีวิทยุชุมชนในจังหวัดนนทบุรี และรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่เพจนนทบุรีทูเดย์มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาจังหวัดกับรายการ คุยสบายสไตล์ผู้ว่านนท์
ครับกับสวัสดีครับผมสุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีขออนุญาตสวัสดีพี่น้องชาวนนทบุรีทุกท่านครับอีกครั้งหนึ่งนะครับครับวันนี้ก็คงเป็นเรื่องสบายๆที่อยากจะ มาคุยกับพี่น้องนะครับในช่วงหลังโควิดนะครับที่เราผ่านกันมาแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับว่าเราวางยุทธศาสตร์ของจังหวัดนนทบุรีนะครับก็คือ Livable City นะครับก็คือเมืองนนทบุรีเมืองน่าอยู่นะครับความน่าอยู่ของเมืองนนทบุรีก็เราแบ่งยุทธศาสตร์ออกเป็น2ด้านก็คือประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกับความมั่นคงในการพัฒนาเมืองนะครับในส่วนแรกเนี่ยเราแบ่งออกเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานการส่งเสริมเศรษฐกิจการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการดูแลสิ่งแวดล้อม ส่วนความมั่นคงในการพัฒนาเมืองก็คงเป็นเรื่องของสังคม ที่มีความปรองดอง นะครับสามัคคีประชาชนมีความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันการค้ามนุษย์ นะครับแล้วก็แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายครับถามว่า ฟังอย่างนี้ผมว่าพี่น้องอาจจะ ผู้ว่าพูดแล้วมันมองไม่เห็นลอยเกินไปเป็นภาพที่สูงแต่ ง่ายๆครับอย่างขออนุญาต ยกตัวอย่างทั้ง4ด้าน ยุทธศาสตร์ด้านแรกนะครับที่แบ่งออกเป็น4ด้านเช่น Infrastructure นะครับจริงๆต้องบอกว่า วันนี้ทีมงานของส่วนราชการในจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นแขวงการทางทางหลวงชนบทหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้เรื่องของการวางโครงสร้างเนี่ยเราจะเห็นถนนโครงข่ายรถไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยเคลื่อนที่มากมายนะครับเราก็จังหวัดมีคณะกรรมการจราจรก็ดูในเรื่องส่วนต่างๆในส่วนนี้ที่จะทำให้การขับเคลื่อนแล้วก็การเร่งรัดรวมถึงการทำท่อร้อยสายไฟ นะครับยังมีตอนนี้ยังมีโครงข่ายที่จะเชื่อมทางบางใหญ่ นะครับบางใหญ่กาญจนบุรีสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ทางจังหวัดได้ลงมาดูแลแล้วก็พยายามทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ย ได้แก้ไขปัญหาแล้วก็ลดทอนปัญหาลงก็จราจรติดขัดยังเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าจริงๆปริมาณรถที่เพิ่มขึ้นจะบอกให้ไม่ติดเลยไม่ได้นะครับแต่ Infrastructure ตัวหนึ่งที่จังหวัดได้ให้น้ำหนักกับการทำงานมากก็คือการแก้ไขน้ำท่วมขัง 26 จุดที่บอกว่าท่วมซ้ำซากนะครับถ้าพี่น้องสังเกตให้ดีว่าปีนี้นะครับจริงๆแล้วแบ่งเป็น3ด้านก็คือ 1 การแก้ไขปัญหา Step แรกก็คือใช้โครงสร้างที่มีอยู่นะครับแล้วก็ทำการลอกท่อทั้งหมดจริงๆแล้วผมให้ในช่วงที่เรามีโควิดตั้งแต่1ตุลาที่ผมมาดำรงตำแหน่งที่นี่นะครับได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางหลวงท้องถิ่น นะครับทั้งการลอกท่อลอกท่อคลองเก็บผักตบทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยระดมกันทำตลอด4เดือนนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้สังเกตได้จากช่วงหลังคือฝนตกหนักหลายครั้งนะครับ น้ำการระบายน้ำของเราดีขึ้นนะครับอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมปีนี้น้ำไม่ท่วมขังเพราะนี่เป็นผลจากการทำงานของส่วนต่างๆที่จังหวัดได้ให้นโยบายไปในเรื่องของการแก้ไขน้ำท่วมขัง 26 จุดซึ่งอันนี้เป็นการแก้เบื้องต้นยังไม่ใช่แก้ถาวร 100% แต่การแก้ถาวรในระยะกลางเนี่ยนะครับก็คือ ตอนนี้กำลังทำให้ กำลังจะเพิ่มท่อเพิ่มจุดต่างๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นปัญหาเมืองกรณีเมืองทองเนี่ยประชากรเป็นแสนนะครับก็คุยกับผู้บริหารก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งท้องถิ่นก็จะแก้ปัญหาว่าเมืองทองเนี่ยแก้แบบถาวรเลยก็คือทำอย่างไรให้เมืองทองเนี่ยไม่ต้องท่วมขังนะครับเพราะว่า โดยลักษณะพื้นที่เป็นแอ่ง นะครับเพราะนั้นก็จะมีประเด็นในการแก้ไข ในจุดต่างๆที่เราส่งทีมลงไปดูนะครับเราพยายามแก้ไขให้ถาวรให้ได้นะครับอันนึงที่เรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมต้องบอกว่า เราก็ยังมีเมืองในสภาพที่ต้องรับปัญหาน้ำเค็ม PM 2.5 หรือเรื่องคุณภาพอากาศต่างๆนะครับจังหวัดก็ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดในการที่จะเตรียมพื้นที่ในการปลูกป่านะครับก็จะเป็นพื้นที่600ไร่ปลูกป่า100ไร่เป็นพื้นแก้มลิงเก็บน้ำ100ไร่แล้วก็เป็นสวนสาธารณะ400ไร่ในพื้นที่อำเภอไทรน้อยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นะครับไม่ได้มีโครงการเดียวในการทำเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ผมยกตัวอย่างเป็นไฮไลท์อย่าง infra เนี่ยเน้นเห็นว่า15ตัวที่เราทำอยู่ตัวหนึ่งที่เห็นที่ย้ำให้เห็นก็คือการแก้ไขน้ำท่วมขัง26จุด นะครับเป็นเรื่องเดียวนะครับแต่มีจุดที่ต้องแก้ทั้งหมด26จุด เรื่องสิ่งแวดล้อมมีเรื่องที่ต้องทำมากมายนะครับ2เรื่องที่ให้ความน้ำหนักมากก็คือเรื่องของ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวเราได้รับ ต้นไม้จากกรมอุทยานมา กรมป่าไม้มาแสนต้นนะครับตอนนี้กำลังทยอยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้นนทบุรีก็เราบอกว่าเราเป็นเมืองน่าอยู่เราก็ต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้แข็งแรงนะครับสิ่งแวดล้อมอีกตัวหนึ่งที่ นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องของ น้ำนะครับภัยต่างๆน้ำเค็มนะครับก็กำลังดูนะครับว่าการแก้ไขปัญหาน้ำเค็มเราจะทำอย่างไรจริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้ก็คือน้ำใต้ดินนะครับซึ่งเรามีสำรองอยู่ประมาณ 8-9 หมื่น กับ 8-9 หมื่น คิวนะครับ ซึ่งตอนนี้จริงๆมีการใช้งานอยู่ที่ประมาณไม่ถึง 10% นะครับประมาณ 8,000 ถึง 10,000 คิว ก็ยังมีสำรองที่ใช้ได้นะครับเพราะว่าต้องกราบเรียนนะครับว่า สภาพปีนี้น้ำในเขื่อนตอนบนเนี่ยค่อนข้างน้อย นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอีกประมาณ 5-60 วันเนี่ยเรายังมีฝนที่จะมาเติมเต็มน้ำในเขื่อนได้ไหมแต่เพื่อเป็นความไม่ประมาท แล้วนะครับแล้วก็เป็นการระมัดระวังตอนนี้ก็ได้ให้พื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล นะครับกิจการโรงแรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเตรียมพร้อม ในเรื่องของการหาน้ำสำรองไว้ ในการเตรียมการนะครับก็อันนี้ไม่ได้ 100% นะครับแต่ว่าปริมาณน้ำในเขื่อนค่อนข้างต่ำ ทางตอนบนก็อยากให้พี่น้องนะ ได้เตรียมตัว เตรียมการด้วยในเรื่องปัญหาภัยแล้งต่างๆนะครับส่วนการส่งเสริมเศรษฐกิจจริงๆตอนนี้ก็เราพยายามเปิดตลาดนะครับแล้วก็ส่งเสริมในกิจกรรมต่างๆรวมถึงออกแบรนด์ที่เรียกว่านนทบุรีการันตีก็คือออกแบรนด์ตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อรับรองคุณภาพของสินค้า วันนี้ภาคเกษตรเนี่ย เราลดพื้นที่จาก 190,000 ไร่เหลือแค่ 90,000 ไร่เพราะนั้นทำอย่างไรให้มีลักษณะที่ว่าจิ๋วแต่แจ๋ว คือ ปลูกพืชน้อยลงแต่ได้มีรายได้มากขึ้น นะครับการรับรองคุณภาพของสินค้าการให้เป็นกรีนหรือการดูเรื่องการปลอดสารพิษต่างๆเนี่ย เราก็ให้ส่วนราชการเนี่ยระดมกันสร้างแบรนด์ที่เรียกว่านนทบุรีการันตีก็จะไปอยู่ใน section ต่างๆเริ่มจากสินค้าเกษตรต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องของการการันตีในเรื่องของอาหารแหล่งท่องเที่ยวโรงแรมหรืออะไรต่างๆก็อยู่ในระหว่างการพัฒนาในการจัดการนะครับส่วนคุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยตอนนี้ต้องก็เรียนว่าเรื่องของการรักษาพยาบาลสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ลดระดับของการป้องกันเลยก็คือเรื่องปัญหาโควิดนะครับต้องบอกว่าวันนี้ประเทศไทยอาจจะไม่มีปัญหาโควิด แต่อย่าลืมนะครับว่าประเทศรอบบ้านเราประเทศทั่วโลกเนี่ยตอนนี้อัตราการติดเนี่ยตอนนี้อัตราการตายเนี่ย 800,000 กว่าแล้วเกือบล้านนะครับมีการติดทั่วโลกไปเนี่ยประมาณ ผมถ้าตัวเลขไม่ผิดก็ หลายหลายล้านแล้วนะครับมากกว่า6ล้านขึ้นไปซึ่ง มากกว่าน่าจะเป็น10ล้านละนะครับก็เป็นตัวเลขที่ต้องเรียนว่าน่าเป็นห่วงเพราะนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับยังพึงระมัดระวังออกไปพื้นที่ไหนก็ขออนุญาตให้สวมแมสนะครับ ล้างมือนะครับ ทำอะไรต่างๆที่ความระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ยังมีปัญหาหนึ่งที่เป็นภาพรวมของประเทศนะครับปัญหาหลักจริงๆแล้วมีอยู่4เรื่องที่เกี่ยวข้องกันอยู่คือปัญหาโควิดที่ยังต้องระมัดระวังปัญหาเศรษฐกิจปัญหาภัยแล้งแล้วก็ปัญหาความปรองดองสามัคคีนะครับก็อยากจะ กราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็ ผมคิดว่าการอ่านข่าวสารหรืออะไรนะครับได้ คิดวิเคราะห์ได้ทำความเข้าใจกับทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเป็นกลุ่มวัยทำงานหรือกลุ่ม ผู้สูงอายุหรือกลุ่มต่างๆนะครับผมคิดว่าความรักความสามัคคีเป็นสิ่งที่มีความสำคัญแล้วก็สร้างความเข้าใจมีการอธิบายมีการให้เหตุผลกัน นะครับ ต้องคิดว่าทุกคนเนี่ยมีศักยภาพ เท่าเทียมใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่นะครับอันนี้ต้องอยู่และได้สร้างความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญผมคิดว่าวันนี้นนทบุรีมีความแข็งแรงเพราะทุกคนให้ความร่วมมือพี่น้องให้ความสำคัญแล้วก็ช่วยเหลือกันในการทำกิจกรรมต่างๆรวมถึงการป้องกันเตรียมการให้มีความพร้อมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่าถ้าจะเป็นเมืองน่าอยู่ก็เป็นเมืองน่าอยู่ที่สิ่งแวดล้อมที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขกับการที่จะดำรงชีวิตอยู่ในนนทบุรี วันนี้ก็คงมีเรื่องฝากพี่น้องเท่านี้ก็ขออนุญาตขอบคุณฮะขอบคุณที่รับฟังกันทุกตลอดนะครับแล้วก็มีข้อปัญหาหรือข้อซักถามหรืออะไรก็ฝากข่าวส่งข่าวมาได้นะครับก็ยินดีจะเป็นตอบหรือรับสิ่งที่พี่น้องได้ ให้ความเห็นให้ข้อคิดเห็นมาเป็นแนวทางในการปรับปรุงร่วมกับทีมทำงานทุกฝ่ายนะครับก็กราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ